ลอยกระทงลอยกระทงยังไงมอนี้ลอยกระทงวะมีของราเพลนมีหนาวเนาะลอยกระทงวัดซนะันมุดอ,อ,อยู่ข้างหน้ามันกันี่กัดเจ้าไตถูกไตเทียน ใส่อยู่ในนี้ก็ซีมีเส้นสผมแดงแล้วก็งเงินแดงใส่ข้าวถ่ายก็ได้นะพอเป็นฮีเป็นคลองแล้วก็ใส่เส้นผมเล็บมือนี่ซีมีเหเรียญบาทเขาพร้อมอ่าใส่เหรียญบาทพร้อมบอลลอยกับน่องน้ำใหญ่เนาะไปยังาาผู้อาชีพตำรวจกักนี่เนี่ย <laughs> บอกว่าไปขี้กระปะเตียผู้นึงโอ้ยตายตายทำไส้ไ้สาเขีกยบน่ปเขาบวอยบวอยคเขาขี่กระตึก เอากรเะเป๋าสีไอสีอะไรียนดงานก็สีอ,อะไร็น,น,รน,น,ไไนี่ๆโอเคโออเคโอเเคโอเคโออเคเคโอเคโคโอเอเคอเคโอเคโอเคโอเอเคโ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 คโออเคโอเคอเคโเคโอ โราทัตแพทยงนี้นี้วันงนี้อฟังสุขการสุขใจมีีนีนความอบคแนการำร่งายสุขคุณางีสนะคนับต่อไปนี้นะรือนได้ไหองางนี้ทกงนี้กครวทานี้แบบสมนีีเ็นอสิทนความาย้ได้ขอแทนคุณงานทางีก็ะไม่นคกาด้านที่ิดพาดขอให้ทางารทะลุทน้างนี้ใช้งานใช้ในงานนีจะเป็นขอแทนคุณได้สาธุอด้วยด้วยขอิใารเจ็บไข้ไทวงตนวีเด้อข ไปเลยไปเลยไปเลยไปแล้วโอเคไอ้ก้อนหลับตอนนี้บ๊ายบาย